ท่านผู้ชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เขาจะพาไปเที่ยวบ้านพ่นม่วงเมืองลองซานแขวงไสสมบูรณ์บ้านพ่นเมืองเนี่ยมันเป็นบ้านที่มี YouTuber, ยูทูบเบอร์ไลฟ์ที่สุดแต่ว่ามืันนี้เขาบ่ได้ไปยามยนะูทูบเบอร์เนาะเขาจะไปเที่ยวส้มบ้านเมืองซื้อตอนนี้เขาอยู่แถวบ้านพ่นเล่าท่านผู้ชมอันนี้คือเส้นทางไปที่บ้านพ่นม่วงเส้นทางกับเป็นทางปูยางอย่างดี โดยทั่วไปเส้นทางอยู่ภายในเมืองลองซานเนี่ยก็เป็นทางปูยางวันนี้พาทีมงานไปเที่ยวเด้อไปเที่ยวสวนยางเลยไปเทียยเท่ยวสวนยางเป,ป็นปูยาง,ปปง,ยางใช่ปะไปปูอยู่ไซนี่ยพลม่วงพลม่วงเนาะตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบ้านพลม่วง คืนนี้เนาะอากาศเจ็มไซดีวิววิวเมืองลองซานงามนะอุบลฮานคนอ่ะอพ่นงวงขึ้นไปทั่งพูนเลยวะอย,อยู่กล่องวัดเลยวะเข้ารถไปจอดเข้มม้อนทางขึ้นบอรหลักกันยางกันไปวะ ไปปลูกยางเนาะมวนไปเทียเ่ยวนี่ไปปลูกยางอันนี้เท้าบัตรได้ไหมซัมคอนอันนี้เออเนาะบัตรซัมคอนบัตรซัมคอนเมืองลองซานมีลายบัตรเนาะลองซานนี่เนาะอันนี้บัตรซัมคอนนี่ลองซานนี่มีชนเผ้าได้ลายกว่าหมู่เจ้าูปอยู่ประจำเท่าสูงว่า เราสูงหลายเนาะอันนี้หมู่บ้านของเล่าลุมหรือเล่าสูงนี่ยเล่ากลางอันนี้เล่ากลางเลากลางพระเจ้าเอิญมาเนี่ยเล่ากลางแมนกึมโมเขากึมโมหรือว่าเผาเล่าเทิงแต่ว่าเป็นทั้งสวรรค์เขตเจริญ่าเล่าเทิงแต่ว่ามาทางลองซ่านเอินว่าเล่ากลางหรือว่าเผากึมโมกหะแหละแต่ว่าหมู่บ้านนี้มันเป็น นในเมืองลองซานไหมมันก็นเลยมีเงินซา,านบันซองหลังใหญ่นะกับแบบเดียวกบเล่าลุมเล่าเข้าแหละต่างแต่ว่าเป็นส้นเผาเสือนะต่างแต่เป็นเสือศาบให้เจ้าเสือเป็นเผาพันให้เจา้าเสือนะเงินซ่านกับใหญ่กันแหละนี่เป็นแบบเันเล่าลุมมาแหละเดียวกันเลยการขากาขันคลายการลงสีบิตการประกอบมาสีบการแขาข,าย,ขายกันเห็ดไทยเหตุสวนเนาะ เห็นให้สวนหรือว่าขาขายเป็นพนักงาน,นคือกันเลยลงสง้นในมีหลายสนสาตรสนเผาอาศัยอยู่รวมกันอันนี้ปั่มน้ำมันประจำเมืองเด้อเนี่ยใหญ่ที่สุดล้วได้นี่ปั่มใหญเจ้าเดียวก็บ,บังหลวงบ่ คลองเดียวกันกับวังหลวงนนที่นี่กันที่นี่นที่นี่ประจําเมืองลองซานี่จะได้กันอันนี้หันไข้เครื่องจีนจีนมาอาศัยอยู่หลายหันไข้เครื่องวัสดุก่อสร้างใหญ่ๆนี่มันหันจีนปะแถวเมืองลองซานมีตลาดเนาะมีอะไรตลาดเข้าไปนี่ตลาดตะนาส่วนเผามงตลาดส่วนเผาม,ม,ม,ามง คนมงอยู่เทวบาทน,นี่ยนะไลยเก่าสิบเก่าเปอร์เซ็นต์หมดว่ตะกี้เห็นมีตลาดอยู่นี้เนาะนี่แคมทางนี่เนาะตอนเศร้ากระจาจะมาขายเครื่องตามแคมทางอยู่นี้เมื่อก่อนนะบรรยากาศตะกี้คับไหนมันเป็นแบบมันเป็นแบบเห็นแบบพื้นมาน <c oughs> เห็นภูพร้อมเนาะเออตลาด อยู่นี้แต่ก่อนอยู่แค่มทางนี้เลยที่เจ้ามาขายตามแคมทางนี่ในบรรยากาศแบบพื้นบ้านที่เจ้าหอยใหญ่นี้แหละตอนนี้แต่ว่าหันค้ายเคืองยังคือเกาเนาะ มีปั๊มมัน p l u อีกได้ห้างออกไปนะอันนั้นก็ปรับใหญ่ได้แถวนี้จะเป็นห่าล้ายเครื่องของส้นเผาเราสูงอยู่ในห้องหมอ n ทางกับไปห้องหมอ อาาตัดผมพี่น้องของเอฟซควน้ำซานเอ้ยน้ำซ่านนำ้นนำซ่านข้าเ,เห็ดนปม,มยังไงัน,นข้าจ,จะรดน้ำนออกข้าจะเซียนอย่างไรมีเปอมอู่นีเนาะนีน้ำซานมัดมนดิ้น,นอยู่นี่ไม่นมันดิ้นตน,ตน,ตน,น้ำขุนแท้เอาคนนฝนตก้าทางเปือแวนี้ โต้งนำเลยขุนเนาะอุ้ยฮากันหลางรถแล้วกัน,นอันนี้บ้านยังเนี่ยบ้านหินสอหินสอมีคนแต่งเพลงอันสร้าเมืองหลองส้านพร้อมได้มีสื่อแต่ละบ้านแต่ละบ้านพ่นมองหินสอบ่ะ ก็มีวะอ,ออกซื้อน้ำข้าอยู่บ้างหรอเป่า,าร,รถแกไฮเล็กกันนะีอันนี้เป็นบ้านของส่วนเผ่าเล่าสูงเนะาะเผาามุกนะนะถ้าว่าอยากเห็นเพืเ่อนเกาแกของส่วนเผ่ามุแต่แทนเป็นบ้านทัดไปเนาะแถวผูประมันหรอไหแต่ว่าแถวผููประมัน,ห,ห,มมนห็นเป็นเพื่อนใหม่ก็มีแบบติดขิดดินเลยนะ เออทรงโบฮานแต่เกา่าทรงเกา่าแก่ี่แถวนี้ก็มีบางๆบางเทือนแถวนี้ด้วยน,นี่ลักษณะบา้านเรือนพี่เราจะเป็นลักษณะแบบแต่ว่านี่ก็จะเอาเอาซิมังเฮ็ดแล้ว ยูทูบดังของเมืองลองซานข้านีกนด<ป>อดพ่นม่วงเลยเด้อบ้านพ่น<ป>ม่วงหมู่บ้านยูทูบเบอร์ซื้อดังหมู่บ้านยูทูบเบอร์ต้นกน่อเนิดของยูทูบเมืองลองซานก็จากบ้านพ่นม่วงนี่แหละเด็กน้อยอยู่นี่บ่ เชิดเข้าไปในน้ำก่อนโอ้โหเขาเนมไปไกลๆเห็นไฮที่กิจเจ้าทางอ่ะนะถ่ายผูสชมน่าจะกำลังปลูกเข่าหรือว่าปลูกกย่งจักอย่างนะเน่เน่เน่ดิซุ่มเบิ่งเห็นคนหลายๆโอ้โหคนกำลังขึ้นไปเห็ดไฮ แลนมไปจากเฮือนเลยนี่แถวนี้ก็จะมีดินหลายเนาะดินที่ทึ้งคู่ก็จะจะทางทางแล้วกะ็ปลูกเขาสลับกับใส่ย,ยางน้น่งทีีมิดเนี่ยมันปลูกเขาใส่พ่อมดีต่อไปแล้วกะ็ยางมันใหญ่แล้วกะ็เป็นส่วนยางเลยวัเนี้ เอาให้เจ้าทินบาวซาลี่พาไปซื้อน้ำสบายดีสบายดีน้องอูอยู่บ่ไป,ไปซื้อน้ำเพื่อนน้องอูได้อูคำซื้อน้ำซื้อน้ำสบายดีสบายดี ปูคำไปทั่วทั้งหลายเมียงจานวะเ,นเ,วเส,สเ้นแซบนนาลบ่นาตี่อเปซี่ขนมแนวบอบก <c oughs> เอกอาแน่ขนมมัน,นดูเนกเ่งมอันนี้ไรราัปเลยปซี่ตุ้งนึงวะ่วะขนมได้บีอไ่ยังม่พี่นขนมโอ้ได้หลายแท้ ในบกรกลงในแม่ <c oughs> ทนส้มตอนนี้เ้าจะขึ้นไปปลูกยางอยู่ทังผูอยู่ทางขึ้นวัดบ้านพ่นม่วงนี่แหละอันนี้ถ้าคือทางเขามาเที่ยวเห็นกะแค้มทาง,งก็คือเรื่อนซานของบ้านพ่นมวงโอ้ขนาดมาหอดตีนผู้วิวก็ยังงามเลยได้เนี่ยนะ ในทีมงานเท่าทีมงานเทากำลังเกียมขึ้นไปเข้าก็มาจอดรถอยู่ตีนผู้นี่เพราะว่าทางมันสั้นโผด่บูว่าสิเป็นยังไงขึ้นไปนะก็เลยว่าจอดอยู่ลุมเลยปลอดภัยกว่าทอยยางขึ้นไปเอาขึ้นไปแล้วลำเลียงตนย,าง,นนย,งตนยางขึ้นไปพิงกี้สันน้นนอยลองสั้นก็มานำถ้าเบิ่งคขิปของพิงกี้เนอ่ทาผู้มสม พิงกี้สีน้ำเสนอยังมียังหมวกวะมีอยู่มีอยู่เอา่ะโอ้ยหน้าเจ้าขาวต้องกันหน้าเ่ยมันดำอ้าสีแบกเสียมวะมันยังคือสร้าหน้าสาร้าสวนเลีไปมา่อส่ล้สั่นเนาะ ตางยางท่านกายส,นนะสั้นแท่นะขึ้นใดยุทัทงขึ้นแต่ว่าโบัวสิมีบอลเหลียวนนะบ่นะก็เลยว่าเนาขึ้นไปนเองส่เหนเ,นเคยขื่ไปยู่<ป>อ,อนีก็ไปทางลุมนำลงไปทางลุมเหมือนขึ้นไปได้ปุณนะวิวงามเนาะวิวพ <c oughs> ื้นที่งามนะายหูไทยหูสาวสวนสาวสาวนยุดกกันไหม เออเสียมันเขากันเด้หนึ่งสองหนึ่งสองโอเคไป,ไปเป็นซาสวนมาเนี่ย <laughs> ขึ้นมาได้สิบเมตรขึ้น <laughs> ออเลยนะเนื้อซัดเอาไหยู่นี่มีป้ายห้ามล่าซัดปลา ทางเทิงนี่เป็นวัดนี่ะครับพระส้มอันนี้คือทางขึ้นไปวัดนั่นแหละวัดปลาวัดผู้ยู่บานพดม่วงอยู่ทางหลังสุดยอดทางสั้นขึ้นมาลีก,ก็ไดเยุทางนี่สั้นอยู่แต่ก็ขึ้นได้ยุเนี่ยปัญหาคือบอลเลี่ยวนะสิเป็นเหลี่ยวอยู่ใส่นะก็เลยว่าจอดรถโดยลุงดีกว่าเบิงทางขึ้นไปสั้นขนาด ทางซีมังปูซีมังอย่างดีก็จะเหตุเป็นขืนเป็นขืนเน,ขนเนาะกันเมินด้ทางาาขึ้นมาขึ้นมาเพิ่งบูคิดว่าสิญงไรบ้านนี้<า>บูแต่แนวกินอยู่ไหนไม่ตสิญงวัดนี้มโหอะได้วัดนี่นี่ขึ้นไปนี่ขึ้นไปอีกประมาณ ลอยองลอยเมตรเี่แหละหอนเราเนี่ยยีดโขงในกระแมนเนี่ยพี่ลึกยุ่งไล่หมดนี่ยุ่งไล่แต่ไรวะอันนี้อันนี้เป็นสวนยางนี่เดีอยยางที่จะมาปลูกกระดิเป็นอีกสิสวนยางพามึงสวนยาง โอ้แท้นั่ยกระจ่างป่าลายว่ะทางป่าลาย,าาลาลายอืมกระจ่างตลาเลหี่ยวไหลว่ะดูฮะใส่ผู้ยม ดัดลมกับเป็นบ้านคนเรือนคนเดินอยู่นี่กลงวว่ะสวนยางมาได้นี่แค่นี้เป็นสวนยางนี